แซมมี่ดูเหมือนเธอจะเข้าใจวิธีการเล่นต่อจิ๊กซอว์ผิดไปแล้วนะ
ฮะจริงเหรอ แล้วเธอมีไอเดียที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ
ก็มีอย่างน้อยอย่างหนึ่งนะ อยากรู้ไหมล่ะ
อยากสิ
ถ้างั้นก็หยุดก่อกวนแล้วมาต่อจิ๊กซอว์กัน
แต่สูมันน่าเบื่อนี่
งั้นฉันจะโชว์อะไรบางอย่างที่ไม่ธรรมดาให้ดู ตามมาสิ
เดี๋ยวได้รู้กัน
ไงคะทุกคน วันนี้เราจะมาต่อจิ๊กซอว์ที่มีชิ้นส่วนแบบไม่ธรรมดาสุดๆ
แบบนี้ค่อยท้าทายหน่อย
ตัวต่อแต่ละชิ้นมีรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ มีทั้งรูปดาว อมยิ้ม นก และแม้กระทั่งยูนิคอร์น
เธอพูดว่าอมยิ้มเหรอ อยู่ไหนล่ะ ฉันอยากได้
โอ้จริงเหรอ งั้นก่อนอื่นเธอต้องตั้งใจเขาล่ะ เธอจะได้หามันเจอ
รอไม่ไหวแล้ว นี่ซูเธอลืมบอกไปนะว่าในตอนท้ายเราจะได้รูปอะไร
อ๋อ เธอจะต้องชอบมันแน่ๆ เพราะมันเป็นตัวละครโปรดของเธอเลยล่ะ
มันจะใช่อย่างที่ฉันคิดหรือเปล่านะใช่โยเราจะต่อจิ๊กซอว์ที่เป็นภาพของตัวฉันเองใช่ไหม
ความจริงมันจะเป็นม้ายูนิคอร์นต่างหากล่ะแซมมี่ เธอโอเคไหม เธองอนหรือเปล่า ถ้าเธอต้องการ
นี่เหรอฉันเล่นหรือไงซู ยูนิคอร์นน่ะดีกว่าไปไหนๆฉันนึกไม่ถึงเลยจริงๆ
คิดว่าจะงานเข้าซะแล้ว งั้นเราจะเริ่มจากตรงไหนดี ไหนดูซิ
งั้นเริ่มจากวิธีสุดคลาสสิกกันเถอะเริ่มจากด้านข้างก่อนแล้วค่อยขยับเข้าไปสู่ตรงกลาง
ถูกของเธอมันง่ายกว่าเสมอที่จะเริ่มจากตรงกรอบ งั้นมาแบ่งงานกัน เธอต่อที่ด้านบน ส่วนฉันต่อที่ด้านล่าง แล้วเราค่อยมาเจอกันตรงกลาง
ตกลงงั้นเริ่มกันเถอะ
ในเมื่อฉันเริ่มไปแล้ว บางทีคราวนี้ฉันอาจจะชนะก็ได้นะ <laughs>
ฉันต้องการเพิ่มอีกสู เอาตัวต่อให้ฉันเพิ่มที งั้นฉันจะไปหาจากตรงนี้รูปแมวนี้เป็นของฉัน
เฮ้แซมมี่ แซมมี่ นี่ไม่ใช่ตัวต่อจากส่วนของเธอเลยนะ ดูสิ มันพอดีกับตรงนี้เลย
ไม่มีทางฉันเป็นคนเจอก่อนและฉันก็ชอบมันมากด้วย
นี่เราทะเลาะเพื่อแย่งตัวต่อชิ้นเดียวเนี่ยนะ บอกมาสิมันอยู่ไหน
ซูซี่ปล่อยฉันนะเดี๋ยวฉันจะคืนให้
โอเค
ได้แล้ว
ถ้าเมือกจอมเจ้าเล่ห์โอเคงั้นฉันเริ่มจากอีกด้านก็ได้
ไหนดูสิ ฉันจะวางตรงไหนได้ พลาดซะแล้วสิ
เป็นอะไรไปเหรอจ๊ะแซมมี่ ต้องการให้ช่วยไหมจ๊ะ
ซูซี่ตัวต่อรูปแมวนี้มันวางเข้าตรงไหนไม่ได้เลยเธออยากลองดูไหม
ก็มันไม่พอดีเพราะมันไม่ได้มาจากตรงนี้ไง ฉันบอกเธอแล้ว
คุณพระคุณเจ้า ทำไมนะ ทำไม ฉันเสียเวลาไปเยอะเลย
แต่ชิ้นนี้มันพอดีเป๊ะกับจิ๊กซอว์ส่วนของฉันเลยล่ะ และฉันก็ขึ้นนำเธอแล้วนะ
ขอดูหน่อย นี่เธอท้าฉันงั้นเหรอรับคำท้า และฉันจะความเธอให้ได้ซูซาน
ฮะพ่อเมือกจอมเสี่ยงระวังให้ดี ฮะ ก็ได้ฉันยอมแพ้
ทีนี้เรากลับมาต่อจิ๊กซอว์กันได้แล้ว นี่แล้วเราจะตัดสินผู้ชนะได้ไง เราไม่ควรต่อทั้งหมดเข้าด้วยกันแบบนี้นะ
นี่เรายังแข่งกันอยู่หรอ
แง่ล่ะ
ถือว่าเสมอกันดีไหม เธอน่าจะดูก่อนนะว่าจิ๊กซอว์ของเรามันใหญ่ขนาดไหน
แต่มันยังเหลืออีกเยอะมากเลยนะ สู้เราจะทำได้หรอ
นี่เธอสงสัยเหรอแซมมี่ ไม่สมกับเป็นเธอเลยนะ
ไม่สงสัยแล้วซูไอศครีมนี้ทำให้ฉันมีแรงฮึดแล้ว เราถึงตรงไหนแล้วนะ งั้นมาต่อตรงแผงคอไหม มันดูดึงดูดใจมากเลย
แซมมี่เราพลาดชิ้นสำคัญตรงนี้ไปนะ ดูสิ มันหายไปไหน
โอ้เป็นไปได้ไง เราลืมตรงส่วนเขาไป นั่นถือเป็นชิ้นสำคัญในจิ๊กซอว์นี้เลยนะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ ยูนิคอร์นจะไร้เวทมนต์หากปราศจากเขา เราต้องหาให้เจอด่วนเลย แซมมี่ ถ้างั้นเธอช่วยหามันในระหว่างที่ฉันต่อจิ๊กซอว์ได้ไหมจ๊ะ
จัดให้เลยซู ฉันจะใช้ทักษะนักสืบอันแสนโดดเด่นของฉันหามันให้เจอในไม่ช้า
ทุกคนคะ ฉันอยากจะแชร์เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้คุณ การต่อจิ๊กซอว์เนี่ยจะง่ายขึ้นถ้าคุณต่อมันรอบๆเป็นวงกลม
เป็นเทคนิคที่ยอดมากซู ถ้าฉันหาชิ้นส่วนเขาเจอแล้ว ฉันจะรีบไปช่วยในทันทีเลยนะ
งั้นฉันจะรอตรงนี้นะจ๊ะแซมมี่ ดูสิคะทุกคน มันมีคริสตัลวิเศษด้วยล่ะ
ว้าว มันแวววับมากเลย มีเวทมนต์เต็มไปหมด ฉันอิจฉาจัง
แซมมี่ลืมไปแล้วเหรอว่าเราก็ใช้เวทมนต์นิดๆหน่อยๆได้เหมือนกัน จิ๊กซอว์ส่วนไหนล่ะที่เธออยากจะต่อให้เสร็จในชั่วพริบตา
บางทีตรงส่วนหัวที่น่ารักของมันละมั้ง ทำไมหรอ
ฉันจะจัดการต่อมันแบบด่วนไงล่ะ ดูสิ และชิ้นเล็กๆแต่สำคัญมาก ลงไปเลยจ้า
มันออกมาเหมือนอย่างที่ฉันคิดไว้เลยซู แล้วทำไมเธอไม่ใช้เวทมนต์หาเขาชิ้นนั้นล่ะ
ไม่มีทางพ่อเมือกเจ้าเล่ห์เธอสัญญาแล้วนี่ว่าจะหามันเอง
อย่างกับมันจะตกจากฟ้ามาใส่หัวฉันเองงั้นแหละ เฮ้ เป็นไปได้ไง
โอ้แซมมี่ ดูเหมือนเธอเพิ่งหัดเสกสิ่งของออกมาจากอากาศได้แน่
นี่แหละเวทมนต์จากยูนิคอร์นของจริง หรืออาจจะเป็นคริสตัลวิเศษ จะอะไรก็ช่าง ฉันเจอมันแล้ว
มันมีชิ้นส่วนเยอะเลยตรงก้อนเมฆ มันจะต้องต่อยากแน่ๆเลย
งั้นทำไมเราไม่แยกมันออกจากชิ้นอื่นๆก่อนล่ะ
ไอเดียดีมากเลยแซมมี่ งั้นเธอช่วยหน่อยได้ไหมจ๊ะ
รอสักครู่นะครับ
1
เรียบร้อยแล้ว
ทำได้ไงเนี่ย
ให้ฉันโชว์ให้ดูนะ
โอเค โอ้ดูชิ้นส่วนที่ไม่ธรรมดาพวกนี้สิคะ มันมีดวงดาวเยอะแยะเลย
สูทำไมยูนิคอร์นของเราถึงอาศัยอยู่บนท้องฟ้าล่ะ มันไม่เห็นมีปีกสักหน่อย
เธอไม่คิดว่าพวกมันกระโดดได้สูงมากหรอ บางทีนั่นอาจจะเป็นทักษะวิเศษก็ได้นะ
ฉันอยากจะ กระโดดสูงๆบ้าง แต่ก็ทำไม่ได้
ตั้งใจและลองอีกครั้งสิแซมมี่ ฉันเชื่อในตัวเธอนะ
ก็ได้
ยูนิคอร์นจะมอบเวทมนต์ให้เธอเอง ไปเลย
ฉันคือแซมเมือกมุ้งมิ้ง
ชุดนี้ไม่อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ว้าว มียูนิคอร์นกับสายรุ้งอีกด้วย เอาพวกมันมาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า และก็ชิ้นนี้วางไว้ตรงนี้ perfect
ว้าวที่สุดแห่งการกระโดด ฉันทำได้นานแค่ไหนหรอ
ก็นานพอที่ฉันทำพวกนี้เสร็จน่ะ
โอ้โหตื่นเต้นจัง ฉันพลาดไปเยอะเลย
และดูสิว่ามีคริสตัลวิเศษอยู่กี่อันกัน เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างคะ
ฉันรู้แล้ว
อะไรหรอซามี่ เธอนับคริสตัลครบแล้วหรอ
คริสตัลมันเป็นสีชมพูหมดเลยนะสิ แสดงว่ามันต้องเป็นสีแห่งเวทมนต์แง่แง่
อ๋อ เข้าใจแล้ว จริงด้วยที่เรามีสีชมพูในนี้เต็มไปหมด แม้แต่ตัวยูนิคอร์นก็ยังชมพูด้วย
จริงเหรอ ฉันลืมไปเลย รอไม่ไหวแล้วที่จะเห็นจิ๊กซอว์ทั้งหมด
ฉันก็เหมือนกันแซมมี่ งั้นเรามาแยกตัวต่อที่เหลือตามสีของมันกันเถอะ
มันคงต้องใช้เวลาสักครู่นะทุกคน อย่าเพิ่งไปไหนล่ะ พวกคุณจะได้เห็นเวทมนต์แน่ๆ
เยี่ยมเลย เราทำได้เร็วมาก เอาล่ะ ต่อตรงไหนดี
ง่ายนิดเดียว ตอนนี้เรามีหัวแต่ยังไม่มีแผงคอ มันแปลกๆนะ
จริงด้วย งั้นมาแก้ไขมันกันเถอะ ไปกันเลย และก็อีกชิ้น วางไปตรงนี้ ทุกคนดูลูกโป่งพวกนี้สิคะ เยี่ยม ชิ้นนี้จะทำให้มันสมบูรณ์
ซูซี่เธอต่อส่วนคอด้วยเหรอเนี่ย ว้าว
ฉันว่าตอนนี้เราต่อที่ส่วนหางดีกว่านะ เราต้องใช้ชิ้นส่วนที่มีสีสันสดใสเยอะๆเลย
ซูฉันรู้แล้วว่าทำไมยูนิคอร์นถึงได้มีแผงคอและหางที่สีสันสดใส
ฮะ ฉันไม่ได้คิดเลยว่าทำไมแผงคอกับหางถึงมีสีสันสดใส และเพราะอะไรล่ะแซมมี่
เห็นได้ชัดอยู่แล้วยูนิคอร์นของเราเกิดบนสายรุ้งและนั่นทำให้มันอาศัยอยู่บนก้อนเมฆไงล่ะ
เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจดีนี่แซมมี่ อาจจะจริงของเธอนะ
ก็มันจริงนะสิซูลองดูสิเรามีทุกสีของสายรุ้งตรงนี้เลยแดงเหลืองเขียว
โอเค โอเค ฉันไม่เถียงแล้ว บางทีมาช่วยฉันตรงนี้หน่อยได้ไหมจ๊ะ เราเหลืออีกแค่ไม่กี่ชิ้นแล้วนะ
เร็วเข้า เฮ้อีกนิดเดียว
แซมมี่อย่ากระโดดใส่มันสิ เดี๋ยวมันก็พังหมดหรอก ชิ้นนี้มันควรจะอยู่ส่วนอื่นนะ ไหนลองวางตรงนี้สิ เห็นไหม แค่อดทนนิดหน่อยและอย่าใจร้อนถึงจะทำได้สำเร็จ
แต่ฉันมั่นใจมากเลยนะเมื่อกี้ทั้งสีและรูปทรงมันพอดีประมาณนั้น
<laughs> ไม่พอดีกันสักหน่อย
ก็ได้
ฉันชอบเพชรเม็ดเล็กๆน่ารักนี้จัง และเราก็มีส่วนที่เหลืออยู่สำหรับมังกรแสนวิเศษของเรา ฮิป ส่วนตรงกลางยังว่างอยู่ และตรงนี้มันก็มีสีชมพูอยู่อีกเพียบเลย
ฉันแยกชิ้นส่วนพวกนี้ตั้งนานแน่ตอนนี้มันสีใกล้เคียงกับตัวฉันเลย
ก่อนอื่นมาต่อที่ขาหน้ากัน เราต้องใช้ชิ้นส่วนที่มีรายละเอียด 2-3 สีตรงนี้
ฉันเจอชิ้นพวกนี้แล้วขอฉันเป็นคนวางมันลงไปตรงนี้ได้ไหมนะนะ
<laughs> เธอเป็นนักค้นหาจริงๆแซมมี่ เอาสิจ๊ะ วางเลย
วางลงไปตรงนี้เย้เรียบร้อยและก็ตรงนี้ โอเคเสร็จแล้วฉันทำได้ยอดไปเลย
ว้าว ดูเหมือนที่ตัวของยูนิคอร์นจะมีลายด้วยนะ สวยจังเลย
มันดูเหมือนลายที่ paint ด้วยสีน้ำเลยฉันอยากเอามันไปแขวนไว้ที่ผนังจัง
ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราก็เอาไปแขวนได้นะ และตอนนี้แซมมี่ช่วยฉันหาชิ้นอื่นๆหน่อยสิจ๊ะ
มาแล้วครับพวกนี้จะพอดีไหม
ไหนดูสิ เจ้ากระต่ายน้อยอยู่ตรงนี้ และของขวัญเล็กๆก็อยู่ตรงนี้ เรียบร้อย เหลืออีกแค่นิดเดียว ฉันรอเห็นภาพทั้งหมดไม่ไหวแล้ว เอ้าฉันพลาดเจ้าชิ้นเล็กๆนี้ไปได้ยังไง
มันอยู่นี่ไงซู
โอ้โหขอบใจจ้ะแซม และชิ้นเล็กที่สุดนี้แหละที่ทำให้จิ๊กซอว์ของเราสมบูรณ์
มันออกมายอดเยี่ยมมากเลยแล้วไงต่อละซู
เอาไปแขวนไว้ที่ผนังกันมันต้องเป็นของแต่งบ้านที่สวยมากแน่ๆ
รู้แล้วว่าจะไปแขวนห้องใครดีแน่นอนว่าต้องเป็นห้องฉัน
ห้องฉัน งั้นเป่ายิงฉุบกันเป่ายิงฉุบฉันออกค้อน
ส่วนฉันออกกระดาษฉันชนะ
เธอชนะตลอดเลยคราวหน้าโยนเหรียญแทนละกัน
ทุกคนชอบจิ๊กซอว์ไม้ยูนิคอร์นของเราไหมครับช่วยกดไลค์และกดติดตามช่องเราด้วยนะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย